สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่บ้าน เฮฮาพารวยครับพอดีมื้อนี้ พระธุดงค์579ครับ หรือพระตีครับเพิ่นที่มา ฉันภัตตาหาร ครับ ที่บ้านเฮฮาเนื่องจากว่างวดที่ผ่านมา พระธุดงค์เพิ่นกับ สัญจรมานี่ เพิ่นก็มาปล่อยเลข90ครับ90ซึ่งตรงกับบ้านเลขที่ของเฮฮาอีกต่างหากครับก็เลยเข้าตรงๆครับพี่น้องครับมื้อนี้พระธุดงค์เพิ่นก็เลย ก็สิมาอีกครับก็นิมนต์เพิ่นมาฉันภัตตาหารแหละครับที่บ้านเฮฮาครับจังได มื้อนี้ก็ต้องมีที่เด็ดอีกแหละครับพี่น้องครับจังไดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้ตัวใดสำหรับพระธุดงค์หรือพระตีนี่แหละครับ579นี่แหละครับพระธุดงค์579ฉายาเพิ่นครับหรือพระอาจารย์ตีครับ เอาก็ตามส พาโชคมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับไปฟังน้ำกันครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเฮฮาพารวยนะครับ จะมีพิธี ทำบุญเลี้ยงพระนะครับ อาหารเช้านะครับ แต่ว่ากับว่าเช้าดอกเพราะว่าพระคุณเจ้าเพิ่นยังเดินทาง มาวันถึงนะครับซึ่งมื้อนี้ ก็เลย จะมาพาพี่พาน้องออกบรรยากาศเกี่ยวแก่กับลูกสาวเฮฮาพารวยนะครับซึ่ง ขณะนี้กับมีการทำบุญนิดๆน้อยๆนะครับ ทำบุญน้อยๆนะครับแต่ว่าก็เน้นๆนะครับซึ่งกับลูกสาว ว่าพ่อ เฮ็ดบุญจักน้อยในไปหยังว่าท่านนิมนต์พระอาจารย์แล้วมาสันภัตตาหารเช้าจักน้อยในไปหยังเพราะว่า งวดที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้เราก็มาบ้านได้เลข
โอ้
90มากับมาตรงกับบ้านเลขที่90พอดีนะครับซึ่งลูกสาวก็มีโชคมีลาภอยู่แต่ว่ากับบ่หลายนะครับแต่ว่าก็ในส่วนอื่นๆนั่นตั้งแต่ก่อนนั้นหลายๆงวดมากกับลูกสาวก็ถูกก็เลยว่าอยากทำบุญเลี้ยงพระตอนนี้กำลังรอพระคุณเจ้าอยู่นะครับก็เลยจะมาถามแนวทางตัวเลขเกี่ยวแก่กับลูกสาวว่าถูกหลายปันใดว่าท่านพี่น้องก็เต็มอยู่นี่พี่น้องเยี่ยทุบนะครับ
ถูกมาหลายงวดแล้วว่าสั่น
ครับ
ถูกมาหลายงวดแล้ว ลูกสาวนี่เนาะ
จักงวดละบูนั่งเบลที่ถูกมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถูกมาตั้งแต่
ถูกมาก
นั่นติ
ถูกตั้งแต่งวดไอ้ที่ออก ลาง117บ่บน61บ่จ้ะตอนงวดนั้น
อันนั้นเริ่มต้นมันมาครับ
ถือทั้ง จ้ะถือทั้งบนทั้งล่างเลย ซื้อแค่นั้นเลย1661 1771ก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ย
เป็นเลขที่ไอ้คืดมากเอง คืดมาก
โอ้คิดมักเองบ่ได้เอามาจากไสมันบ่
จ้ะตั้งซื้อ แม่นจ้ะ คิดมาก บ่ฝันบ่หยังแต่ว่าหากคิดมากก็ซื้อก็ถือ
ก็เลยซื้อไว้
บัดนี้งวดต่อมาออกอิหยังฮึหลังจากนั้น จำบ่ได้แต่ว่าก็ถูกมาหางวดหกงวดติดแล้วแล้วก็งวดที่50บ่งวดที่ออก50 น่ะก็ถูก
แต่ว่าถึงหนักๆคือ23
แม่น23นี่เห็นอยู่กระจกวิเศษคลิปทีมงานทางไออีสานใต้ก้นกับช้างบาวอีสานทิดแก่นแล้วก็ อ่อนซ่อนที่อีสานอายพ่องพ่องเป็นคนส่งคลิปมาให้ เป็น ก็เป็นคนเป็นแอดมินให้รัฐมณีกับเฮห้าจ้ะบัดนี้ก็ได้เฮ็ดคลิปให้เพิ่น
ก็เลย
เฮ็ดคลิปไอ อัปโหลดตัดต่อมันนี่ก็เฮาก็เฮ็ดคลิปเนาะเฮาก็เห็นบาดนี้ว่าอยู่ในกระจกวิเศษอยู่ศาลย่าจำปาแม่นบ่
อืม
อัน
อืม
เห็นเลข23นี่ชัดคัก ชัดอีหลี จนซื้อบ่รู้โตว่าเจ้าของซื้อไปเท่าใด
โอ้แต่ว่าหมู่เพิ่นเห็นอยู่พุ่นเพิ่นเห็นคือเฮาบ่บัดนี้
เพิ่นเห็นบ่คือ
บ่จ้ะเพิ่นเห็น19
โอ้ เพิ่นเห็นต่างจากเฮา
เห็นอัน23ก็เลยซื้อ50 บาท มือก่อนหวยออกซื้อ50 บาทบ่รู้โตว่าเจ้าของซื้อตื่นเช้ามากดซื้ออีก300
ครับ
บาท
โอ
ซื้อแต่ 2332เท่านั้นเลยมื้อนั้น
้
งวดนั้น
อืม
ในเมื่อนั้นตกย่ำขึ้นมาซื้อเลขหยังก็เล่า
ลาวก็ถืออีกในมือที่ถูกกัน
อืม ในมือนั่นเลยล่ะติ
ในมือที่ออก23นะตกกันคือเออมื้อนี้คือดวงดีแต่ก็เลย
อืม
ซื้อลาวก็น่าว่าซั่น
เออ
คิดอยากซื้อ7557ซื่อๆลาว ก็ถูก <laughs> ก็เงินเจ้าของคือกันอยู่จ้ะมื้อนั้นนะ
อืม แต่ว่ามีเส้น
คนดวงเฮงพร้อมเนาะ
ก็มีเส้นเพราะว่าสิฝันเกี่ยวพญานาคอยู่ตลอดแม่นบ่
มีเส้นพร้อม
มีงูเข้าบ้านอยู่ตลอดจ้ะเห็นงูเลี้ยวไปไสก็เห็นแต่งูเป็นคือจัง
อืมงูเขาว่า นั่นล่ะ
งูไปนอนอยู่ในห้องน้ำจักว่าตอนใดก็บ่รู้เรื่อง
โอ้ แปลกเนาะแสดงว่าเป็นเสื้อสายพญานาค
ก็บ่รู้คือกัน
ต้องมีเด้ต้อง
สิมีอยู่ที่เนาะ
มีสัมผัสในส่วนนี้
ก็สิมีอยู่
กันละ
บัดนี้อันงวดนี้ งวดหมู่บ้านที่ผ่านมานั่น แม่ได้ยินว่าเบลฝัน
แม่นฝัน
ฝันว่าจังไดก่อน
ฝันก่อนเลขสิออกก็หลายมื้ออยู่ล่ะ
อืม
ฝันว่าอั่น ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปไสบุ ถือสังกะสีไปสองแผ่นนำขี่มอเตอร์ไซค์น่ะ
อืม
อืม
เอาสังกะสีไปสองแผ่นบัดนี้ ขี่ไปใกล้แม่น้ำข้างหนึงเป็นแม่น้ำข้างหนึงก็จังเป็นดอนปู่ตาเฮ้ยหยังจักอย่างนี่ล่ะเป็นคือจังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จักอย่างนี่ล่ะ
อืม อืม
ในความรู้สึกในฝันน่ะแหม บัดนี้สังกะสีมันหล่นพอดีตรงนาศาลกับข้างหนึงเป็นแม่น้ำข้างหนึงเป็นศาลบ่สังกะสีมันหล่นพอดีก็เลยจอดรถไปเก็บสังกะสีเก็บบัดนี้เงยขึ้นเพิ่นไปเลี้ยวไปเห็น
อืม
คือจังพญานาคคืองูใหญ่ไปจังซี่
อืม
โตมันเป็นคือจังปลาเข็ง เป็นโตปลาเค็งเลยแต่ว่าหักยาวยาวไปเป็นงูใหญ่
อืม
ใหญ่แม่นบ่
ใหญ่ย่อไปก็ค่อย ไหลลงไปน้ำสิก็เลนน้ำอยู่
อืม
โอ้
โอ้กับ
สิ
เล่นน้ำ
พญานาคอะเนาะ
แม่นแต่ว่าหักบ่สีเขียวบ่คือจังในหนังดิบ่คือจังในหนังที่เราเห็นว่าโอ้
อืม
สีป่า
เป็นพญานาคเป็น
อืม
ในความรู้สึกในฝันก็ได้ว่าโอ้ต้องเป็นพญานาคแน่เลยความจริงต้องเป็นแบบนี้ล่ะบ่คือจังในหนังที่เราเบิ่งในฝันนี่คิดน่ะ
อืม
อืม
วันนี้ขี่บันได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเลยไปบอกสู่แม่ฟังไว้ในฝันว่าเห็นพญานาคไหม
อืม
จำนั่นล่ะจำได้แค่นั้น
อันนี้ก็
จำได้ความฝันแค่นั้น
วันนี้พ่อที่วันที่16ก็มาถูกหวยอีก
แม่นถูกอีกจ้ะ
อืม
ถูกอัน นี่ละงวดนี่ละ อันหมู่บ้านบ่35กับ 90
90ก็
โอ้
อืม
บ้านเลขที่
ได้ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
จ้าได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ้านเลขที่พอดี
จ้าแต่ว่าบ่ได้หลายหรอกแต่ว่าก็ถือว่าถูกมาหา6งวดติดต่อแล้ว
อืม
แต่75งวดที่แล้วแล้วก็
อืม
1661แล้วก็มาหา0 16 17 50แล้วก็มา
23
23แล้วก็มา75แล้วก็มา35 90นี่คือถูกมาทุกงวด
อืม 90นี่เป็นหยังคือได้ซื้อ90บาทนี่
เอาก็ว่าเป็นบ้านเลขที่น้ำแล้วงูสิงเขาบ้านน้ำมื้อนั้นน่ะ
แล้วก็
งูสิงดำตัวบักใหญ่
จุดธูป
บังเอิญพระเพิ่นผ่านมาบ้าน
พระธุดงค์
พระธุดงค์เพิ่นผ่านมาบ้าน
เพิ่นมาบ้านเพิ่นก็ว่าขอทวงบัลลังก์แชมป์คืนว่าซั่นมื้อนั้น
พระธุดงค์นี่พระอาจารย์ตีนั่นนะคะ
แม่นเพิ่นก็เว้าได้ยินอยู่ว่าเพิ่นว่าขอทวงแชมป์คืนเด้องวดนี้
มื้อนี้เพิ่นก็สินิมนต์เพิ่นมาสัน
อ่า
เพิ่น
เช้า
เพิ่นก็มาปล่อยเลข90
ทั้งๆที่เพิ่นบ่รู้ว่าบ้านเลขที่เฮาใดเฮาบ่ติดบ่มีป้ายบ้านเลขที่
บ่มี
ครับ
นำ
แล้วก็มาครั้ง
บ่มี
ดูได้เลยแม่น
แรก
ครั้งแรก
บ้านเลขที่บ่ได้ติด
อืม
เพิ่นก็บ่ปล่อย90
แล้วก็ว่ามาเหยียบแล้วเราซื้อไว้ในเด้อแม่นบ่ค่ะ
อืม
กับบ้านเลขที่190พระอาจารย์ตีก็มาปล่อย90เนาะค่ะ
นี่ล่ะ
เดี๋ยวก็เลยซื้อไว้ที่บ้านเลขที่เจ้าของเนาะ
ก็เลยได้ทั้งล่างทั้งบน
35ได้บัดนี้ค่ะ35ได้มาจังได
35นี่เห็นอยู่กระจกวิเศษทางคลิปทาง
อีสานใต้
อีสานใต้นั่นล่ะส่งมาให้นะ
กระจกวิเศษนี่แสดงว่า3งวดติดเลย
แม่น3งวดติดที่ถูก
โอ้คนมีเส้นเนี่ยว่า
ตั้งแต่ 23นี่เห็นชัดๆจะๆถูก450บาท แต่กระจกวิซื้อแต่ซ้ำนั่นอีหลี
คือ
2332 เท่านั้น
ถือตัวเดียว450 บาทเน้นๆเลย
แม่น
ก็คิดเป็นเงินเอาเนาะค่ะ
แม่น
คิดเอาจ้า
อันนี้คือเงินซื้อ 450
บ่ได้ซื้อโตอื่นเลยซื้อแต่โตนี่โคโลเลย
บ่ได้ซื้อตัวอื่นนี่ซื้อเท่านั้นตั้งซื้อเท่านั้นได้เงินโลด
ซื้อก็บ่รู้โตนำ พอตะรุ่นหวยเขาตอนเพิ่นตอนเขาประกาศว่า2คิดในใจ3ซะเนาะว่าซั่น2 3ก็เฮ่แล้วล่ะเนาะ
วันนี้ยังไม่รู้ว่าเจ้าของถืออะไรเพราะไปเบิ้งยอดเงินเขาโอนให้ว่า
แม่น
ก็หูว่าเจ้าของถือหลาย
บ่รู้ว่าเจ้าของซื้อไว้ก่อนหน้าแล้วมื้อคืนแล้วจังมาซื้อตอนเช้าอีก
อืม อาจจะเป็นอัน เสื้อสายลูกหลานพญานาค
แมนอยู่ค่ะก็อาจจะมีเนาะค่ะ
มีอยู่
มีทั้งนั้น
เพิ่นก็เลยมาให้โชค
มีอยู่เพิ่นทักอยู่
นะ
ค่ะ
มีคนทักแล้วมีคนทักอยู่
แต่ในมื้อนี้ก็เลยให้
อาจารย์ตุ้งทัก
หน้าเฮฮาเนาะนิมนต์พระอาจารย์ตีมาสันเข่าอยู่ที่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวนี้ว่าก็ถูกมาหาหกงวดติดแล้วแล้วก็90นี่ก็ได้นำพระอาจารย์ตีมาปล่อยอยู่บ้านเนาะค่ะ
นี่
กับเมื่อคืนนี่น้องเบลมีฝันมีหยังที่เป็นตาได้ตัวเลขต่องวดบ่ค่ะ
ยังบ่ฝันจ้ายังบ่ฝัน
หรือว่าล่อกระจกวิเศษแม่นบ่ค่ะ
รอกระจกวิเศษนำแล้วก็
แต่ว่าที่ได้โชคได้หมานส่วนมากบ่มาจากเลขฝันแม่นบ่
เพราะว่าบ่ค่อยนอนบ่ค่อยได้หลับได้นอน
เส้น สิมาน้ำเส้น
นอนบ่หลับ
สิมาน้ำเส้นนี่เลย
มันสิเห็นแต่ว่าที่แน่ๆคือล่อเด้อค่ะรอกระจกวิเศษนะคะรอทีมงานอายซ้ายทางอีสานใต้เพิ่นส่งคลิปมาเนาะค่ะ
ขอบคุณเพิ่นแน่
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อายพ่องพ่องอ่อนซ่อนที่อีสานบ่าวอีสานทิดแกนแล้วก็คนกับสร้างที่เอื้อเฟื้อคลิปวิดีโอส่งคลิปมาให้ตลอดให้ลงได้นำได้ลงนำตลอดขอบคุณหลายๆอีหลีจ้าแม่นแล้วก็ได้โชคได้ลาภ
แล้วก็ได้โซ่พร้อม
น้ำเพิ่น3งวดติด
เพิ่นเห็น อีกตัวนึงแต่ว่าเฮาก็เห็นตัวนึง เบลเบลสิเป็นวิทยาสายทางพุ่นเนาะเป็นลูกหลานเพิ่นก็บ่รู้แล้วเนาะ
แม่น ก็เลยไอ้มื้อนี้ก็เลยเป็นมื้อดีก็เลยนิมนต์
เอาพระอาจารย์มาพอดี
เอาพระอาจารย์มาพอดีครับ
พระอาจารย์มาพอดีเด้
เอาก็รอ
พระอาจารย์
อค่ะ
เบิ่ง
มาพอดีเอาตอนนี้เฮากะ
ค่ะ
เอาขอบคุณน้องเบลนะครับที่มา
เดี๋ยวรอ
เรา
เราสู่ฟังนะครับ
ติดตามน้องเบลเด้อน้องเบลสิได้ตัวใด
รอติดตามกระจกวิเศษจากน้องเบลนะคะ
รอติดตามจบพิเศษนะ
เสร็จแล้วก็อาจจะฝันก็ได้เพราะว่าจากที่บ่เคยฝันก็ฝันเห็นงูพญานาคนั่นล่ะ
ครับ
แปลกๆเนาะ
บ่เคยฝันจักเที่ย
ค่ะ แล้วก็กะหลังจากทำบุญเลี้ยงพระแล้วน้องเบลอาจสิฝันดีก็ได้เหมือนแรง
เพราะว่าทำบุญตั้งแต่ออกมาอยู่หน้านี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดยังบ่ทันมีพามาสันเขาครั้ง
บ่
บ่
แรก
ครั้งแรก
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 บ้านเลขที่
วันนี้
190ยังเหลือตัวใดค่ะท่านผู้ชมกับพิจารณา
มื้อนี้เป็นครั้งที่สอง
19
เบิ่ง
มื้อนี้เป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
ถ้าสิเว้าเด้อบ้านเลขที่หลัง บ้านเลขที่เก่า153
โอ้แต่เขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แม่น
กับบ่
นั่น 153เลยจ้ะ
153
บ้านเลขที่9หน้า153
แม่นบ้านเลขที่ไม่190
ก็คือบ่เว้าตั้งแต่
เป็นจังไหน
หนูก็คิดพ่อ
พี่น้อง
ว่าจะคิดพอ
อันนี้หนูก็บ่เคยรู้เด้อบ้านเลขที่
เอาเบลก็บ่รู้จักเนาะ
เอา
915 รู้จักแต่ 190
เอาบานนี้ก็เอาพระคุณเจ้ามาเดินทางมาถึงพอดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว
มาถึงพอดี
จ้า
รอติดตามน้องเบ
ค่ะ
คุณหลายๆ
เดี๋ยวรอด
ลต่อ
ครับ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะน้องเบ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นพิธีทางพระพุทธศาสนานะครับผม
ลค่ะ กันรอ
ครับ
พระคุณเจ้ามาแล้วนะครับ
พระอาจารย์เพิ่นสิ
มันก็เหลือ
มาถึงพอดีค่ะ
91 อันเด้